แต่เป็นชายเชื้อชาติชาญทหารของไทยเก่งกาจใจชะกัน องอาจฟาดฟันรบรันปัจจาหากศัตรูจู่จะยกมาเขาอาสาฟันฝ่ารักษาถิ่น เราเกิดเป็นไทยสมใจอาจินราบริปูอยู่บนพื้นดินจะประหารให้สิ้นพื้นดินไทย
แผ่นดินอยู่ได้ด้วยเรา ภูเขาแม่น้ำทะเล ชีวิตอุทิศทุ่มเท เพื่อปกปักอธิปไตย ไม่กลัวตายไม่กลัวยากลำบากถึงพิการบาดเจ็บนักแค่นั้นคือส่วนลึก ประจำใจพวกเราเสมอกัน กายพิการแต่ชีวิตยังอยู่ ยังต่อสู้ยืนหยัดชาติ เกียรติยศยามปลดประจำการทว่าวิญญาณนักรบไม่ปลดลง ด้วยพระบารมีล้นเกล้านำทางของเรา อยู่มั่นคง เกียรติสุขกายราชคงแต่ลงยามโบกสะบัดเอกราชแห่งชาติไทย เราทหารแกร่งกล้า ยามสงบร่างพิการจิตมั่น สู้ต่อชีวิตข้าไม่ท้อทรนง ด้วยพระบารมีล้นเกล้านำทางของเรา อยู่มั่นคง เกียรติสุขกายราชคงแต่ลงยามโบกสะบัดเอกราชแห่งชาติไทย ทหารผ่านศึกทุกวันนี้สร้างสรรพบารมีอันยิ่งใหญ่ ทรงทุ่มเทเสียสละพระวรกายเป็นมิ่งขวัญกำลังใจตำรวจทหารได้ทุก
หมดเอ้ย ทำระเบียบพัก หมดเอา อง ไปยัน มือลง ตามระเบียบพัก
ยามศึกเรารบ ยามสงบเราพัฒนา กราบนมัสการหลวงพ่อประภัสสารธรรมที่ปรึกษา เจ้าคณะอำเภอรัตนบุรี เรียนพันโทเศรษฐวุฒิดอกคำ ประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ก่อนที่ท่านจะประกอบพิธีฌาปนกิจศพพลทหารสมศักดิ์สอนชัยในวันนี้ เพื่อเป็นการสดุดีวีรกรรมและเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกกับผมพลทหารสุทนสวนรา ประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกอำเภอท่าตูม นายกสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดสุรินทร์ ขอกล่าวเชิดชูเกียรติผู้วายชนดังนี้ ท่านประธานและผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ พลทหารสวัสดิ์สอนชัย ท่านอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์ ได้รับการคัดเลือกทหารเกณฑ์ผลัดที่หนึ่งทับสามสาม เมื่อวันที่หนึ่งเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่กองร้อยสองพันทหารราบที่สาม ค่ายวีรวัฒน์โยธิน มณฑลฐานบกที่ ยี่สิบห้า เมื่อฝึกทหารใหม่เสร็จแล้ว ก็ได้ไปฝึกยุทธวิธีอีกเป็นเวลาหกเดือน รวมได้รับคำสั่งให้ปฏิบัติหน้าที่ชายแดนในตำแหน่งพลปืนเล็ก ณ ฐานปฏิบัติการช่องบกเนินห้าร้อย อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ในระยะเป็นเวลาหกเดือน ในขณะปฏิบัติหน้าที่ราชการป้องกันประเทศ ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็ง อดทน กล้าหาญ และเสียสละเป็นอย่างยิ่ง รวมเป็นรับราชการทหาร สอง ปี ปลดประจำการเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทางราชการได้ออกบัตรประจำตัวทหารผ่านศึก นอกประจำการ บัตรชั้นที่สี่ เลขที่ปปลา ศูนย์ สอง สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ทับสามห้า เหล่าทหารบก ลงวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทหารผ่านศึกเป็นผู้มีเกียรติ เพราะได้เสียสละประโยชน์สุขส่วนตัว แม้กระทั่งเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อบ้านเมืองและส่วนรวม ดังพระบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า ซึ่งได้พระราชทานให้แก่ทหารผ่านศึก เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบสาม หน้าพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน ความว่าเกิดเป็นคนหนใดล้วนตายดับ ยามถึงคาลาลับกลับสู่สวง ชายชาติสิงห์ไม่วิงไหว้กล่าวหลายดวง ไม่เคยหวงชีวาวายพร้อมกายพลี ก็ยอมตัดเป็นตายไว้ภายหลัง เกียรติขจักเกียรติขจรศักดิ์กระจายแม้วายวาง คนรุ่นหลังยังเทิดทูนตระกูลกู เพื่อเป็นเกียรติในวาระสุดท้ายของผู้วายชน กับผมขอเชิญท่านประธานในพิธี และผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานได้ลุกขึ้นยืนไว้อาลัยแด่ดวงวิญญาณ ของพลทหารสวัสดิ์สอนชัยเป็นครั้งสุดท้าย ด้วย แตรนอนครับ
กองเชิดชูเกียรติเอา อุ้ง ตรงหน้าอุยด กองเชิดชูเกียรติ มือลง
เชิญนั่งลงครับขอบคุณครับ
ตามระเบียบ พัก ขวาอัน หน้าอัน
บกที่ห้าประธานในพิธีนะครับได้ทอดผ้าไตรบังสุกุลในชุดประธาน
แต่เป็นชายเชื้อชาติชาญทหารของไทยเก่งกาจใจชะกัน องอาจฝ่าฟันรบรันปัจจาหากศัตรูจู่จะยกมาเขาอาสาฟันฝ่ารักษาถิ่น เราเกิดเป็นไทยสมใจอาจินราบริปูอยู่บนพื้นดินจะประหารให้สิ้นพื้นดินไทย